สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พามาเที่ยว Mountain Coffee Zoo นะคะ ค่ะก็เป็นสวนสัตว์และก็คาเฟ่มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะเห็นไหมคะตามที่พี่แมวชี้นะ นะคะมุมสวยๆเนาะ แล้วก็จะมีทางเข้านะคะเดินเข้าไป แล้วก็จะมีทั้งเอ่อทางเข้าด้านสวนสัตว์และก็ด้านคาเฟ่ค่ะไปค่ะตามไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะคะ
ไว้นะเป็นฝังที่มีแท่นสักการะ คำถาม
วันนี้พามาเที่ยวสวนสัตว์กัน
ท่านสามารถป้อน
แถวบ้านนะคะ
สัตว์ เศรษฐกิจทั่วไปอย่างควายแกะ กวางอะไรต่างๆได้นะ ซื้อได้จากจุดขายของเรานะครับซึ่งจะมีอยู่หลายๆจุดไม่ว่าจะเป็น
เอาหญ้าให้ม้ากินก่อน อ้าว
ด้านหน้าตรง
เราเกิดปีม้าเหมือนกัน <laughs>
ทางเข้า นะ หลังจากท่านซื้อ้บัตรซื้อตั๋วเข้ามาแล้ว
โอ คนนี้ สงสารตัวนี้จังเลยดูสิ
หนึ่งจุดนะครับเดินไปทางด้านขวามือ ประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้าหรือ ฝึกความแม่นยำในการยิง ปืนนะเป็นปืนลมปืน
เดี๋ยวจะพาชมทั้งสวนสัตว์และก็คาเฟ่นะคะ ในบริเวณนี้มีที่สวยๆเยอะเลยค่ะ นี่ดูกระต่ายน่ารักมาก สามารถเข้าไปป้อนอาหารได้นะคะกระต่าย
เนี่ย โอ้ where little one โอ้ย ไปไหนแล้วตัวเล็กๆเอ้ยอยู่ข้างในนู่นน่ะ ตัวเล็กๆอ่ะ โอ้ยกระต่ายดูสิน่ารักน่ารัก
ดูสิคะลูกหมูน่ารักมาก อืม แล้วเป็นหมูแบบอะไรอะมีสองสีนะคะ ท่านผู้ชมน่ารักตรงนี้แหละ นี่พาลูกๆหลานๆมาเที่ยว เลี้ยงสัตว์นะคะ ให้อาหารสัตว์ดูไก่นี่แหมเดินตามต๊อกต๊อกต๊อกอือ ม้าลายนี่ก็สีสวยนี่ชอบมากเลยค่ะ ลายม้าลายนี่มีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งลายม้าลายชอบมากค่ะไปไปดูกันต่อนะ ว่ามีมุมสวยๆตรงไหนให้ถ่ายรูปได้บ้างนะคะ นี่มาดูมุมคาเฟ่นี่โอ้โหประทับใจพี่แมวสุดๆนี่ เก้าอี้หวายสีขาวสวยไหมล่ะคะแหมถ้าแต่งชุดสวยๆมานี่อื้อหือเป็นนางสาวไทยนั่งตรงนี้เลยค่ะนะคะ มุมสวยๆทั้งนั้นเสียดายวันนี้แต่งตัวมาไม่สวย นี่มุมศาลาสีขาวนี่ก็สวยค่ะ พี่แมวจะโชว์มุมต่างๆให้ดูสถานที่ต่างๆให้ดูนะถ้า ท่านผู้ชมน่ะสามารถมาถ่ายรูปได้เนี่ยได้ไปหลายช็อตเลยค่ะที่เนี่ยรับรองเป็นพันนะคะพันรูปอืม สวยๆทั้งนั้นไปนี่ยิงปลาคาร์ฟปลาเงินปลาทองโอ้ยสีสวยนะคะ แหม มุมได้บรรยากาศจริงๆนี่ค่ะมุมคาเฟ่ ประดับด้วยดอกไม้ประดิษฐ์แล้วก็มีดอกไม้ของจริงด้วยเห็นไหมคะห้อยระยงระยาสวยมาก มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆในคาเฟ่อันนี้ด้านนอกนะคะมีด้านในอีกด้านในคาเฟ่ที่จะเป็นห้องแอร์นะคะ แม้แต่สะพานเนี่ยข้ามไปสวนเนี่ยยังสวยเลยอะถ้าถ่ายมุมนี้เป็นไง เป็นไง เป็นไง เห็นไหม วงล้อหมุนแล้วปั่นน้ำแล้วค่ะ ให้น้ำหมุนเวียนไปหาไอ้ปลาที่มันเล่นน้ำอยู่น่ะนะคะ เนี่ยมันก็จะลอดใต้สะพานไปน้ำที่เขาปั่นด้วยวงล้อเนี่ย ปะ นี่สะพานตรงนี้เราก็จะมุ่งตรงไปหน้าคาเฟ่เลย เห็นไหม นี่แค่ด้านหน้านะ ยังได้มุมบรรยากาศโรแมนติกสวยร่มรื่น ปะปะปะ ตามพี่แมวมาค่ะ นะ ตามมาอย่าหยุดนะคะ นี่มาเลย เราจะเข้าไปดูว่ามีอะไรกันบ้างในนี้นะคะ อ่า ขนาดด้านหน้าเห็นไหม จักรยานประดับด้วยต้นต้นไม้ต่างๆ มีโซฟาหวายสีขาว โอ้ยสวย ไม่อยากจะบรรยายเลยค่ะ ดูตามภาพแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เขามีมาจำหน่ายของขบเคี้ยว ดูสิ มีเก้าอี้ให้นั่งเยอะ มีเคาน์เตอร์นะคะ มาสั่งไอศครีมกะทิสดได้ที่นี่ มาสั่งเค้กได้ที่นี่ แล้วก็นำไปนั่งทานมุมต่างๆที่เราต้องการจะไปถ่ายรูปสวยๆได้เลย มาสั่งกาแฟที่นี่ เครื่องดื่มที่นี่นะคะ โอ้ย อะไรจะโรแมนติก นี่ถ้ามากันสองคนนะ ซึ้งเลยค่ะ จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆอีกเยอะนะคะ นอกจากเครื่องดื่มเค้กแล้ว แล้วก็จะมีอาหารด้วยนะคะ จะมีเมนูอาหารหลากหลาย อ่า เห็นไหม เห็นไหม นี่ ใครที่สายคาเฟ่มาได้เลยนะคะ จะบอกให้ไม่ผิดหวังค่ะที่นี่ มามา ตามมาดู ร้อนๆต้องไอศครีมกะทิสดนี่ค่ะ อ่ะ มุมนี้ก็จะมีนะคะ เอ่อ รูปปั้นระบายสีได้เป็นตุ๊กตาสำหรับระบายสี ใครพาลูกเด็กเล็กแดงมาก็สามารถซื้อติดมือกลับไประบายสีที่บ้านได้เลย นี่ของขบเคี้ยวค่ะนะคะ เป็นไงคะ เป็นไง เป็นไง เห็นไหม เก้าอี้วายนี่พี่แมวชอบมากสีขาวนี่ บ้านเราก็มี เราก็พ่นสีขาวเหมือนเขานี่แหละ เลียนแบบก็สวยด้วย <laughs> แตงโมมีจำหน่ายค่ะ แตงโมของจริงนะคะ อ่ะ เป็นไงเขาประดับตกแต่งสวยไหมล่ะ ดูเอาแล้วกันสวยไม่สวย นี่ ยังหรูดูแพงนะคะ มาเช็คอินที่นี่เลยค่ะ อาหารก็มีให้เลือกทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่งเบรคฟาสต์ก็มี เป็นไง ลูกหลานของพี่แมวนั่งพักผ่อนกันแล้ว เออ ไป พี่แมวจะพาไปดูต่อว่ามีอะไร นี่ เห็นไหม สวยไหมล่ะ กระถางต้นไม้ ประดับสวย นี่แหละค่ะ Coffee Shop นะคะ Mountain Coffee and Zoo นะคะ อ่า นี่เป็นเคาน์เตอร์สั่งเครื่องดื่มได้นะคะ Buy one get one free นี่ไม่ใช่เครื่องดื่มนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ กล้วยนะคะ เป็นกล้วยตากอะค่ะ กรอบๆนะคะ อืม นี่เห็นไหมโคมไฟ แล้วก็เมนูอาหาร เอ้ย เมนู Coffee Shop สำหรับเครื่องดื่ม แม่ มันได้บรรยากาศสวยขนาดนี้ นี่เป็นไงลูกหลานฉันนั่งพักผ่อนแล้ว ฉันเดินถ่ายคนเดียวพอ นี่ อาหารเมนูอาหารไทยนะคะ เห็นไหม เห็นไหม ไม่ใช่เขามีแค่นี้นะคะ เขายังมีอีกนะ เดี๋ยวไปดูเมนูอาหารเบรคฟาสต์กันซิข้างนอก นี่เขาตั้งเอาไว้เห็นไหม ไข่กระทะไข่ม้วน โอ้โห อาหารเช้า ราคาไม่แพงนะคะ สมราคาอาหารอร่อยเครื่องดื่มสุดฟิน เค้กสุดอร่อย มุมถ่ายรูปสุดสวย ได้ใจจริงๆ เฟอร์นิเจอร์สีขาว กับดอกไม้ประดับตกแต่ง อื้อหือ พี่แมวอยากได้ร้านอย่างนี้สักร้านหนึ่ง คาเฟ่ของฉัน คาเฟ่ในฝันฉันจะได้ไหมเนี่ย อุ้ยสวย มุมการ์เด้นเขาข้างนอกก็สวยค่ะ มีศาลาสีขาว มีมุมต้นไม้ให้ถ่ายรูป ต้นซากุระ เห็นไหมคะ ต้นไม้ที่ร่มรื่น มีบ่อปลาด้วยนะ โอ้ย ใครที่ชอบเช็คอินมาเลยค่ะ รับรองคุณจะได้รูปของคุณมากมายทุกมุมทุก ทุกตารางนิ้วนะคะ จัดไปค่ะ นี่ พามาดูบ่อปลาคราฟ สวยไหมล่ะ ตัวบักเอ็ม เบอร์หึมเลยค่ะ เป็นไงล่ะ บ่อปลาคาร์ฟสวยไหมคะ สีสัน นี่ นี่ รถคันนี้ก็นั่งถ่ายรูปได้ เห็นไหม ได้อีกมุมหนึ่งแล้ว เห็นไหม สวยไหมล่ะ อ่า สีสันน่ารัก ไป จะพาเข้าไปดู จุดต่างๆ ถ่ายรูปมุมสวยๆ มีอีกเยอะค่ะ นะคะ ข้างๆคาเฟ่ก็จะมีกรงนกแก้วอยู่นะคะ ตัวใหญ่มาก จะพาไปดูบ่อปลาคราฟนะคะ ซึ่งติดอยู่กับคาเฟ่เลยนะ นอกจากเขาจะมีบ่อปลาคราฟในสวนแล้วเขาก็จะมีนี่ค่ะ ปลาคราฟปลาเงินปลาทองนะคะ โอ้ยสวยๆทั้งนั้น สีสันสดใส โอ้ยดูสิ สองบ่อเลยค่ะ แล้วก็จะพาชมบรรยากาศนะคะ มาที่นี่ไม่เบื่อค่ะ เพราะมีที่ให้ดูมากมาย นี่ พี่แมวก็มาเลาะหามุมสวยๆจะถ่ายรูปนะ นี่เห็นไหมคะ มาโชว์ท่านผู้ชมแต่ละมุมนะคะ เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์จำหน่ายอย่างที่พี่แมวเคยบอกไปแล้วเนาะ เนี่ย เห็นไหมคะ เขาก็จะมีเครื่องดื่มขายด้วยนะ มีอาหารปลาขายด้วย อ้าว ไปไปดูกันต่อ ขนาดข้างห้องน้ำยังสวยเลยค่ะ อ่ะ ไปหามุมถ่ายรูป โชว์ท่านผู้ชมสวยๆ เห็นไหมคะ บรรยากาศ อุ้ย ประดับดอกไม้สวย นี่ดูขนาดหน้าห้องน้ำสิ สวยมาก เป็นโซนที่เออแหมห้องน้ำน่าไปเข้านั่งนานๆเลยค่ะนะคะ สะอาดสะอ้านตานี่เป็นซุ้มเห็นไหมคะ เดินเข้าไปลอดซุ้มไปเลย นี่ข้างบนเขาประดับดอกไม้นู่นตรงนู้นก็มุมถ่ายรูป โอ้ยเยอะแยะ นั่งทานอาหารไปด้วยถ่ายรูปกับมุมสวยๆไปด้วยนะคะ ป่ะ พาเดินลอดอุโมงค์เข้าไป เห็นไหมคะ เขาก็จะปลูกกล้วยไม้นี่ เห็นไหมกล้วยไม้ข้างๆซุ้ม ในซุ้มเนี่ย สวยอะ ร่มรื่น <coughs> เดี๋ยวเราจะไปทะลุ ขอโทษนะคะเสียง <coughs> เดี๋ยวเราจะไปทะลุนี่เห็นไหมคะ ทะลุทางนี้ก็จะมีมุมนั่งเล่น เป็นรูปหัวใจ ดูสิมีหมอนอิงด้วย นี่ คู่รักมาถ่ายรูปได้เลยค่ะ มาเช็คอินมุมสวยๆกันนะคะ นี่ มีโต๊ะให้นั่งสั่งอาหารมานั่งแถวนี้ได้นะคะ เนี่ย ถ้าดื่มกาแฟทานเค้ก มองมุมสวยๆ วิวสวยๆ ดอกไม้ แล้วก็มีสีเขียวตัดกับดอกไม้ เขาก็จะใช้ดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ มาตกแต่ง บางอันก็จะมี เอ่ย บางที่ก็จะมีกล้วยไม้ประดับตกแต่งด้วยนะคะ สลับกันไปนะคะ จะได้ดูสดชื่นทั้งปีเนาะ เนี่ยเห็นไหม มุมสวยเนาะ นี่มีเปชิงช้า เก้าอี้ชิงช้านู่น สวยๆค่ะ นะคะ ดูด้านนอกสีเขียวสดใส ได้บรรยากาศค่ะมาที่เนี่ย นี่ไม้จริงดอก ไอ้ใบไม้จริงก็ร่วงมานะคะ ได้บรรยากาศโต๊ะเตอะ โอ้ย มีที่ให้นั่งมุมสวยๆถ่ายรูปเยอะค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะ นี่กล้วยไม้ที่เขาปลูกเอาไว้เอาไว้ประดับร้านนะคะ สวยไหมอ่ะ เนี่ยเต็มเลย เป็นแผงเลยค่ะห้อยอยู่นะ เนี่ย มาถ่ายในนี้ก็ได้ ดอกกล้วยไม้สวยๆ เขาปลูกกล้วยไม้สวยนะคะ ดอกใหญ่มาก ไป เราลอดซุ้มกล้วยไม้ ดูซิว่าเราจะไปโผล่ตรงไหนไปดูค่ะ บรรยากาศ น่าไหมล่ะ น่าไหมล่ะ น่ามาเช็คอินถ่ายรูปไหมล่ะคะ มากันเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะที่นี่ว่างๆ นี่ อ้าว ถ่ายภาพมุมไกลให้ดู เป็นไงคะ นี่ ซุ้มแต่ละซุ้มเก้าอี้ที่นั่ง นี่ค่ะ โอ้โห ดูสิคะ ซุ้มนี้ดอกไม้ย้อยลงมา ตกแต่งสวยร่มรื่นนะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะ ก็มีหลังคาด้วยอ่า นี่บรรยากาศเห็นไหม โอ้ยท่านผู้ชมคะอย่าบอกเลยค่ะ นี่ถ้าเกิดให้แต่งตัวมาสวยๆถ่ายรูปไปหลายมุมแล้วค่ะนะคะ นู่นเห็นไหมคะ นี่ในซุ้มนะนี่เห็นไหม ซุ้มที่เป็นโค้ง สวยไหมล่ะหน้าซุ้มเขาจัดประดับดอกไม้สวยมาก นี่แล้วก็มีพันควันพ่นออกมาหน่อยๆได้บรรยากาศร่มรื่น สวยค่ะ นี่ก็ต้องห้อยๆอยู่ในต้นเฟิร์นมั้งอืมสวยดูเก้าอี้สิชอบชุดโซฟาเขานี่แหละเก้าอี้หวายสีขาวสวยๆ อันนี้มุมเอ่อการ์เด้นข้างนอกเนาะนี่เห็นไหม เขาก็จะเอามาดอกไม้ปลอมไอ้ดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ยมาให้แมทชิ่งกับดอกไม้จริงสวยนี่ มุมด้านหน้าเป็นยังไงล่ะอือหือแค่เห็นก็อยาก ค่ะอย่างไรก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะ ที่เที่ยวสวยๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ